สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง Lazada Affiliate Program นะครับผมว่าวิธีการเช็คยอดเงินเนี่ยดูยอดเงินดูว่าเราทำได้แต่ละเดือนนี่ดูยังไงนะครับผมแล้วก็ยอดรายได้ต่อวันนี่เราได้เท่าไหร่กันแน่เนี่ย อยากรู้จะดูยังไงแล้วก็ ดู Invoice เนี่ยตรงไหนนะครับผมก็คือยอดสรุปรายเดือนเนี่ยดูตรงไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติม ในตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะบอกไม่หมดเนาะ มาบอกในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาไปถ่ายเห็นหน้าเลยครับผม ก็เลยกลัวเพื่อนๆจะคิดกลัวเพื่อนจะคิดถึง เหมือนหลงตัวเองครับผมก็เลยถ่ายคลิปอยากให้เพื่อนๆอยากแบ่งปันเพื่อนๆมาก่อนนะครับผม ว่ากันมาเลยนะครับผมทีนี้ อันดับแรกเลยนะครับผมเราก็เข้ามาที่หน้า Lazada โปรแกรมนะครับผมส่วนวิธีการเข้าหน้านี้เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วเนาะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปรับอย่าลืมปรับเป็นโหมดเดสก์ท็อปด้วยนะครับผม เนี่ยโหมดเดสก์ท็อปถ้าเพื่อนๆไม่ปรับเนี่ยหน้าจอเขาจะแสดง แบบนี้นะครับผม หน้าจอเขาจะแสดงแบบที่อยู่ในมือถือนะครับ เราจึงต้องปรับมาเป็นหน้าจอที่แสดงใน PC นะครับผมก็คือในคอมพิวเตอร์ พอได้หน้านี้นะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาพูดก่อนเลยนะครับผมว่าดูว่า ยอดเงินที่เราทำได้แต่ละเดือนเนี่ย กี่บาทนะครับผมให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงนี้นะครับผมปฏิทินเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมปฏิทินตรงนี้ กดไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเดือนนะครับผมกับเลือกวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ เอา อาจจะกดยากนิดนึงนะครับผมอันนี้คือทำในมือถือนะครับผม สมมติว่าผมจะดูของเดือนตุลาคมนะครับผมก็ติ๊กไปที่วันที่1นะครับตุลาคม ถึงวันที่31ตุลาคมนะครับติ๊ก2ครั้งนะครับผมครั้งแรกก็คือเริ่มต้นครั้งที่2ก็คือจุดจบนะครับผม กดตกลงครับ จากนั้นกดที่ค้นหาครับผม เขาก็จะแสดงยอดให้เรานะครับผมว่าเดือนตุลาคมเนี่ยทำได้กี่บาทนะครับผมท้ายๆเดือนนี่ยอดไม่ค่อยมีนะครับผมเห็นไหมเพราะผมไม่ค่อยได้โพสต์เลยนะครับผม แล้วท้ายๆเดือนนี้ผมไม่ค่อยได้โพสต์เลยผมขี้เกียจ <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละครับผมถ้าคนขี้เกียจ ทีนี้เราอยากจะดูยอดเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกนะครับผม อยากรู้ว่าเดือนนี้ มันถึงประมาณวันที่18แล้ว มันได้เงินเท่าไหร่แล้วเราทำได้กี่บาทแล้วเราจะพอหรือยังอะไรเงี้ยกดไปที่เดือนพฤศจิกนะครับผมแล้วก็กดไปที่วันที่1นะครับ แล้วก็ไปติ๊กวันล่าสุดนะครับผมคือวันที่ 18 นะครับผม กดตกลงนะครับ แล้วก็กดค้นหาเลย นะครับผม เดือนนี้ก็ได้อยู่ 5,456 บาทนะครับผมก็ เป็นยอดของ เดือนนี้นะครับผมซึ่งยังไม่จบเดือนนะครับผมอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมถ้าเราขยันขึ้นอีกหน่อยนะครับ การดูยอดรายได้ต่อเดือนก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าเราทำทั้งหมดเนี่ย ที่ทำมาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองไปกดดูนะครับผมว่าตั้งเพื่อนๆทำตั้งแต่เดือนไหนนะครับผมแล้วก็ถึงปัจจุบันเนี่ย ได้เงินเท่าไหร่ก็ลองไปกดดูนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นการดูยอดรายวันนะครับผมว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำยอดเงินได้กี่บาทนะครับผมซึ่งยอดตรงนี้นะครับผมที่แสดงอยู่ตรงเนี้ย เป็นยอดแค่การประมาณการนะครับผมว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับผม อยากจะรู้ยอดจริงๆเลยเนี่ยให้เราไปดูที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนาะ ดูที่ report ครับผม กดไปที่อันแรกครับผม ผมอ่านไม่ออกอันแรกนะครับ อันนี้เป็นยอดวันที่ 17 นะครับผม 17 ผมทำได้ในหน้า dashboard นี่ 196.49 บาทนะครับผม แต่เราดูหน้านี้มันจะเป็นหน้าที่แสดงใน แสดงในหน้า dashboard นะครับก็คือหน้าแรกหน้าประมาณการนะ ยอดที่แท้จริงให้มาดูตรงนี้นะครับผมConversion Report นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราขายได้นะครับผม ถ้าเป็นสถานะแบบนี้ ก็คือสำเร็จนะครับผม คือโอเคแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆแปลไม่ออกก็เปิดภาษาไทยแบบผมนะครับผม วิธีการเปิดภาษาไทยใน Google Chrome ถ้าไม่มีไอตัวเลือกข้างล่างตรงเนี้ย ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับผม 3 จุดข้างบน แล้วก็มีคำว่าแปลภาษานะครับผม กดเข้าไปแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับผมก็เลือกภาษาได้เลย เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผม มันจะมีคอมมิชชั่น พื้นฐานคอมมิชชั่นโบนัสนะครับผม แล้วก็ คอมมิชชั่นทั้งหมดนี่ได้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับผมว่านี่การจ่ายเงินทั้งหมดนะครับผมว่าเราได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับผม ก็มาลองมารวมกันตรงนี้ดูนะครับผมว่าได้เท่าไหร่นะครับผม จะมียอดบางตัวนะครับผมที่เขาขึ้นว่า ไม่สมบูรณ์นะครับผมหรือ reject อันนั้นเราก็ไม่ต้องไปรวมยอดนะครับผม เราก็จะรู้ว่ายอดที่แท้จริงที่เราได้นะมันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับผมไปอย่างเร็วเลย ต่อไปเป็นการดูนะครับผมว่า invoice แต่ละเดือนเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะครับผมก็มาที่การชำระเงินนะครับผมแล้วก็กดไปที่บิลรายเดือนนะครับ กดไปที่บิลรายเดือนนะครับผมแล้ว ระบบก็จะแสดงให้ดูนะครับผมว่า ยอดแต่ละเดือนเนี่ย เราได้เท่าไหร่นะครับผม ส่วนยอดนี้ต้องรอทางแอดมินนะครับผมรอทางเจ้าหน้าที่ของ Lazada นะครับผมเขาจะปรับยอดให้เรานะครับผม บางครั้งก็ช้าบางครั้งก็เร็วนะครับผมอันนี้ก็ต้อง ค่อยๆรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ยอดเดือน10ก็ยังไม่มานะครับผมก็เดี๋ยวลองสอบถามแอดมินดูนะครับผมว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้ยอดเดือน9ก็มาประมาณปลายเดือนก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับผมระบบก็จะแสดงให้อยู่ตรงนี้นะครับ แสดงให้อยู่ตรงนี้ว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับผม อยากไปรู้รายละเอียดก็ค่อยกดเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับผม แต่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมถ้าไม่งั้นจะกดเข้าไปไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ มาบอกเรื่องการดูว่าดู เงินเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยดูยังไงนะครับผมแล้วก็ดูอินวอยเนี่ยว่าดูตรงไหนนะครับผมว่าเราทำงานเนี่ยเดือนเนี้ยเราได้เงินเท่าไหร่นะครับผมสรุปยอดมาได้เท่าไหร่นะครับผมก็ให้มาดูตรงนี้นะครับผม แล้วก็กฎใหม่ของ Lazada นะครับผมก็คือ ยอดเงินขั้นต่ำเนี่ยต้องทำให้ได้ถึง 3,000 บาทแล้วนะครับผมแล้วก็คนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผม ตอนนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็คือไม่มีเพจที่มีผู้ติดตามหลักหมื่นเนี่ย 10,000 ขึ้นไปเนี่ยสมัครไม่ได้แล้วนะครับผมต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คนด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆ ให้ดูนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ